อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องกินโค้กเนาะพี่น้อง มา เย็นชื่นใจ มีเรื่องสิเว้าให้ฟังมื้อนี้แหมอันเขาเจ้าลงทะเบียนนั่น แอปเป๋าตังกันแม่นบ่คนละครึ่งบัดนี้แต่ว่าข่อยบ่ได้ลงแต่ว่ามี เอส เอ็ม เอส ส่งมาหาข่อยนะว่า มันเป็นรหัสของแอปเป๋าตังให้เฮา บ่รู้อีหยังดอกข่อยก็บ่ได้อ่านรายละเอียดนะรู้แต่ว่าเออเจ้าของบ่ได้ลงทะเบียนแหมมันสิส่งมาเฮ็ดหยังจังซี่แหมก็เลยบอกก็เลยอั่นสิมีเรื่องมาเตือนให้ฟังว่าอั่น หมู่เจ้าอย่าไปใส่อั่นถ้าเกิดว่ามีคนนั่นส่งรหัสมาให้อย่าไปใส่รหัสอิหยังมั่วซั่วเด้ออั่น หาเที่ยอั่นโทรศัพท์เฮา หาเที่ยเขามาอั่นดูดเอาเงินเฮาจังซี่แหมเออทั้งๆที่เจ้าของน่ะบ่ได้บ่ได้สมัครบ่ได้ลงทะเบียนแอปเป๋าตังบ่ได้เฮ็ดคนละครึ่งอ่ะบอกง่ายๆว่าบ่ได้เฮ็ดเลยแต่ว่ามี มีพวกอันมิจฉาชีพนั่นล่ะส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้สามข้อความพู้นเด้พี่น้องบ่แม่นข้อความเดียวนะ ส่งรหัส โอ พี ที มาให้ข่อยว่ามันเป็นรหัสของแอปเป๋าตังว่าซั่นเอ้า ก็เลยคิดในใจเจ้าของก็คือบ่ได้ลงทะเบียนบ่ได้เฮ็ดอิหยังบ่บ่แม่นว่าอั่นเจ้าของรวยเด้เพียงแต่ว่าข่อย ข่อยอั่นบ่อั่น บ่มักใช้อั่นใช้เงินระบบนี้จังซี้แหมเออบ่บ่มักใช้เงินนั่นระบบสแกนน่ะข่อยเป็นสังคมเงินสดข่อยก็เลยบ่เฮ็ดเออถ้าเกิดว่ามันได้เป็นเงินสดข่อยก็สิเฮ็ดเอาอยู่ บ่แม่นว่าเจ้าของรวยดอกก็มีพออยู่พอกินจังซี้ก็เลยเออบ่เฮ็ดก็ได้หยังซี้นะทั้งอีกอย่างหนึ่งเจ้าของบ่มักระบบนี้นำเออถ้าเกิดว่ามันได้เงินสดคือข่อยเว้าข่อยก็เฮ็ดเอาจังซี้นะ นั่นล่ะมีรหัสมาให้เฮาเสยสาม สามข้อความน่ะ ส่งมาให้ ก็เลยอ่านเบิ่งคราวหนึ่งก็เลยลบถิ่มไปเลยบ่ได้เอามาให้เบิ่งเลยลบถิ่มไปแล้วแบบเอ้า ก็เลยนึกในใจก็คือบ่ได้ไปสมัครแอปเป๋าตังแล้วก็บ่ได้ลงทะเบียนบ่ได้เฮ็ดหยังทั้งสิ้นเออบ่เคยเฮ็ดหยังตั้งแต่โครงการแรกจนว่าโครงการนี้ล่ะล่าสุดบ่เคยเฮ็ดเลยบ่เคยเฮ็ดหยังนำเขาเลยแต่ว่ามีข้อความมีอันนู่นนั่นนี่ส่งมาให้เสยนะก็เลยว่าหูย มิจฉาชีพคักๆอันก็เลยว่าโอ้ เอามาอันเฮ็ดเป็นคลิปเตือนพี่น้องกันนะก็เลยว่าจั่งซี้นะก็เลยนึกนึกในใจอาจสิมีคนแบบว่าเจอคือข่อยจั่งซี้นะหรืออาจสิอั่น เฮ็ดตามเขาไปแล้วก็บ่จักมีลิงก์พร้อมเด้บ่แม่นบ่แม่นมีแต่รหัสเด้มีลิงก์มีลิงก์อิหยังบ่แนบมาข้อยก็บ่ได้กดเบิ่งนะพอข่อยเห็นว่าเออรหัส โอ พี ที อิหยังลงทะเบียนแอปเป๋าตังเท่านั้นล่ะข่อยลบถิ้มเลยเพราะว่า จั่งไหนจั่งไหนเจ้าของก็บ่ได้ลงทะเบียนอยู่แล้วสิส่งมาเฮ็ดส่งมาให้หยังส่งมาเฮ็ดหยังเท่านั้นล่ะ มันนั่นหวังมันมันหวังบ่ดีอ่ะก็คือแบบเออเฮาบ่ได้ เฮาอั่นบ่ได้เป็นคนสมัครแอปเป๋าตังบ่ได้แบบว่าลงทะเบียนนั่น ลงทะเบียนอันคนละครึ่งสินะสิส่งมาเฮ็ดหยังจั่งซี้แค่นี้ล่ะแบบพี่น้อง หมู่เจ้าก็ระวังเอาอันผู้โดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้โทล่ะ คันสิว่าเห็นเขาส่งรหัสอันนั้นอันนี้มาให้ก็ไปเฮ็ดนำเขาอย่าไปเฮ็ดเด้อให้ลูกให้หลานเบิ่งซะก่อน เดี๋ยวอั่นเขาสิมาดูดเอาเงินเฮาเด้